วันนี้ที่ถ่ายคลิปของตัว Suzuki Jimny ให้ดูนะครับ ก็ หลายๆคนก็เห็นมีดราม่ากันอยู่ บอกว่า ทำไม Land Cruiser เอฟ เจ ที่เปิดตัวทำไมมันกระป๋องอย่างนั้นทำไมไปใช้ชื่อ Land Cruiser นะฮะ คือเราต้องทำใจนะครับ เพราะว่ารถเขาทำมาให้ เน้นสำหรับกลุ่มที่ใช้งานได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ อย่างวัสดุแผงข้างนะครับ คุณดูจิมนี่นะ เห็นไหมครับ มันก็พลาสติกทั้งหมดอ่ะนี่ครับ ก็พลาสติกทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็บอกผ้านะครับ เนี่ยนี่ก็พลาสติกทั้งหมด นะครับ นั้นผมก็ไม่รู้จะไปดราม่าอะไรกันนะกับไอ้รถราคาที่ถูกกว่าตัวนี้ ทั้งๆที่จิมนี่ก็สามประตูห้าประตูก็แพงกว่าตั้งเยอะ ราคาตั้งก็ตั้งล้านหกกว่าล้านเจ็ดกว่านะครับ ส่วน Land Cruiser เอฟ เจ อ้าวบางคนบอกไปใช้แลนชื่อ Land Cruiser ไม่ได้ จะต้องใช้เป็น Hilux Champ เอฟ เจ ผมว่าจริงๆมันอยู่ที่มุมมองแล้วก็จุดประสงค์ในการผลิตของรถเขานะครับว่าที่คุณได้ราคาล้านกว่าเนี่ยเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องโบราณคุณอย่าลืมนะฮะจิมนี่ในเครื่องก็พันกว่าซีซี ราคาก็ตั้งล้านกว่าบาทนะครับราคาพอๆกับแรปเตอร์ ผมก็เห็นนะฮะว่ารถมันก็เลือกคนใช้เนาะก็คนใช้ก็ไม่เห็นบ่นอะไรนะครับทั้งๆที่นั่งก็นั่งลำบากแคบก็แคบขับก็ได้แค่เก้าสิบ แต่กับ Land Cruiser เอฟ เจ เนี่ยเครื่อง สองพันเจ็ด เบนซินบางคนก็บอกเครื่องโบราณ เขาก็วิ่งกันเป็นหลายล้านกิโลเหมือนกันนะครับเครื่อง สองพันเจ็ด ซึ่งมันมีความทนทานอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาต่อยอดได้เลย body ก็ได้ body ห้าประตูใหญ่กว่าสูงกว่าจุคนได้มากกว่า นะครับแรงก็แรงกว่าแรงบิด torque เธอก็ดีกว่า ถ้าขายในราคาล้านต้นๆนะครับผมว่ารถมันก็เลือกเจ้าของนะครับเพราะนั้นอย่าไปดราม่ากันเลยนะครับว่า Land Cruiser เอฟ เจ เป็นเหมือน Hilux Champ เอามาดัดแปลงไม่ใช่ครับ Land Cruiser คือ Land Cruiser ครับ Hilux Champ ก็คือ Hilux Champ ครับไม่เหมือนกันครับ Hilux Champ คือเป็นช่วงล่างแหนบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ Land Cruiser เอฟ เจ คือเป็นช่วงล่าง coil spring นะครับขายแบบ global นะครับไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทย นะครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับระหว่าง Land Cruiser กับ Jimny นะครับยังไงความคุ้มค่าผมบอกได้เลยว่า Land Cruiser เอฟ เจ คุ้มค่ามากกว่า Suzuki Jimny แน่นอนโอเคนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ